สวัสดีครับ ตอนนี้ถึงพุทธสงฆ์แล้วนะครับผม ถึงหม่องจอดรถแล้วครับผม ตอนนี้มินิบัสมาจอดรับแล้วนะครับผม ซื้อข้าวไปกินพี่น้องครับ ซื้อข้าวอยู่นะครับผมแป๊บหนึ่ง มินิบัสจอดรอ ผมไม่ให้ยูเทิร์นมานะครับพี่น้อง ผมให้ รออยู่ด้านหน้าเลยนะครับ รออยู่ด้านหน้าเดี๋ยวเดินไปนะครับผม โอ้พี่น้องเราซื้อข้าวไปกินก่อนเป็นทางแป๊บนึง มาฮอดพอดีกันพอดีเลยรถบัสมาฮอด อัน สั่งพ่อลุงไว้ว่าคันฮอดอันเกษตรเราโทรบอกผมเด้อซั่นดอก แกฮอดอันเกษตรวิสัยแล้วแกก็โทรมาผมก็เลย อาบน้ำอาบท่าออกมาพอดีพี่น้องเกษตรวิสัยมา พุทธสงฆ์ประมาณ60กิโลแล้วจากบ้านผมมา พุทธสงฆ์ประมาณ30โลผมก็ใช้เวลาอาบน้ำเนาะ โอเค ทำไมถึงได้ไปมินิบัสพี่น้อง <laughs> เก็บของแป๊บนึงนะครับเก็บของแป๊บนึงนะครับผมคุณเราต้องเดินข้ามถนนนะครับ ไปแล้วครับผมเดินทางนะครับ พูดรถจอดที่หุ่นพี่น้อง จอดที่หุ่นครับ ถามทางพี่น้องกันเลย เพราะว่าไปยูเทิร์นมันก็ไกลนะครับ มินิบัสไปยูเทิร์นมันก็ไกลนะ ไกลมากนะครับ เราไปยูเทิร์นไกลๆผมก็เลยย่างความไปครับกลับค่อยให้เพิ่นมาส่งเที่ยว ย่างความเอาพี่น้อง ขอทางหน่อยนะครับ นี่ พูดมินิบัสโอ้พ่อลุง พ่อลุงสวัสดีครับ สวัสดีครับ บนถนนพี่น้อง ผมมาฟังนี่ก็ต้องเบิ้งรถฟังนี่ได้ป่ะเนี่ย ลากกระเป๋า <laughs> มินิบัสนะครับ ขึ้นแล้วพี่น้อง นั่งมินิบัสครั้งแรกเลยครับ
เพราะว่า รถนักร้องเพิ่นไปก่อนแล้วคันหนึ่งเนาะค่ะก็เลย
นั่งมินิบัสครั้งแรกเลยนะครับ
ไปรถบัสนำกันพร้อมกันค่ะ
แดนเซอร์เต็มเลย
จะเต็มหมดที่นั่งแหน่จักหน่อยแต่ว่าก็อดเอาเนาะค่ะ
น้องก็
อดเอากันถ้าได้นั่ง
<laughs> พักนอน
กันทุกคนแต่ว่ามันสิ
ทาง
เนียนแหน่จักหน่อยเนาะค่ะเพราะว่ามันมีของมีหยังนำ
เดินทางกรุงเทพก่อน นั่งรถบัสนะ
<laughs> หาไม้พาดกลางออก
น้องเตย ด้านหลังเนี่ยแป๊บได้พี่น้อง
เดี๋ยว ค่ะ พร้อม พวกระยองระยองเลยค่ะ
เรากินข้าวกันนะครับซื้อข้าวขึ้นมา
บ้าน ที่นั่งเฮาก็
<laughs> ซื้อข้าวมากินแง่ไปเลยพี่น้องเอ้ย
ติดคน เฉลี่ยคน
อยู่ปั๊มไหนบุพี่น้อง นอนมานอนหลับมานะครับ มาเข้าห้องน้ำพี่น้องจอดเข้าห้องน้ำน่าจะเป็นเลยโคราชมานิดนึงนะครับ บรรยากาศดีๆว่ะ น้องถึงเข้าห้องน้ำมีนกให้ชมด้วยนะครับผม ห้องน้ำนะครับ ไปถามพ่อลุงมันมาหอดใส่เรา เอาพ่อลุง คุยโทรศัพท์อยู่นะครับ ลุงทิศคุยโทรศัพท์อยู่นะครับ เป็นมองเข้าห้องน้ำมองท่าพี่น้อง ทอดใส่แล้วนี่
อยู่โคราชโคราช
โคราชนะครับผม
ครับสวัสดีครับ
โคราชนะครับผม
นครราชสีมา
หลับมาโมโหเรียงเลย <laughs> หลับมานะครับ
<laughs>
บรรยากาศ รถหลายๆ หลายๆว่ะ อยู่โคราชนะครับผมพอลงมาอยู่โคราช อยู่หม่องไหนวะไทยวัสดุยังวะเนี่ย ปั๊มใหญ่ๆพี่น้อง เรากินน้ำแล้วนะครับผม คนก็เข้าห้องน้ำห้องท่าซื้อนั่นซื้อนี่กินเนาะพี่น้องเนาะ เดินทางไกลนะครับผมระยองพี่น้อง พี่น้องสะพานซีก็ รอชมแล้วกันค่ำคืนนี้ครับผมแสงทองไฟแลนด์เต็มวงเลยนะครับ ได้มามินิบัสครับผมนักร้อง นักร้องก็คือมีผมมีวินเนอร์มีเต้ยมีแคมป์มีแคทมี่มี ก็นี่แหละพี่น้องเพราะว่ารถนักร้องครับเมื่อวานนี้มีงานรับเชิญนะครับผม งานรับเชิญของบอสที่กทมครับผมรถนักร้องเลยไปก่อนพาแดนเซอร์ไป4-5 คนนะครับผม ไป4 คนแล้วก็ผู้ติดตามน้ำแน่ น้ำตาลโกกีน่าจะไปขั้นนั้นเบิดนะครับผม น้ำตาลแล้วโกกีน่าจะไปขั้นนั้น ผมเลย ว่าง1 วันก็เลยมาพักกัน1 วันนะครับผม แล้วก็ นะครับเลยได้มารถอัน คันนี้นะครับ เลยได้มารถมินิบัสนะครับผม ของน้ำของท่ากันซื้อของซื้ออย่างกันนะพี่น้องแยกย้ายกัน เลยถือว่าได้ซื้อนั่นซื้อนี่กินทั้งรถนะครับผม พักผ่อนนะครับ รถหลายๆอย่างวะปั๊มโคราช แต่ว่าอยู่หม่องไหนของโคราชก็บ่จักพี่น้อง <laughs> ตอนนี้เวลา 5:30 นะครับผม 5 โมงเช้า ถึงกับพลพี่น้องบ่าย 3-4 โมงแลงหมดละครับผม เอาหาแนวไปยำเล่นทั้งรถกันนะครับ บรรยากาศ เก็บบรรยากาศให้พี่น้องเบิ้งนะครับผม การเดินทางมินิบัสครั้งแรกครับผมขึ้นมินิบัสครั้งแรกเลยนะครับผม ขึ้นรถมินิบัสครั้งแรกนะครับ ขึ้นรถมาแล้วพี่น้องครับ ขึ้นรถมาแล้วโอ้คนหลับก็หลับ วินเนอร์ข้างหลังนะครับ ทั้งแน็กทั้งทีมนะครับ <laughs> วินเนอร์ โอ้ย เฟลี่ หลับหมดแล้วนะครับผม ใกล้ๆเป็นแม่คิงนะครับ
สวัสดีค่ะ
ทำไมเราถึงได้มารถคันนี้
รถ ไปงานก่อนนะคะ
รถนักร้องไปงานก่อนตั้งแต่เมื่อวานนะครับ ตกลงกันใครจะไป แบบไหนก็ถ้าไปก่อนก็คือไป ให้ไปรถอัน ไอ้มินิบัสเลยพี่น้องเอ้ยให้ไปรถไอ้นักร้องเลยนะครับผม ให้ไปรถนักร้องเลยนะครับผมแต่ทีนี้พวกเรา ไม่มีคนไปก่อนก็เลยต้องไปมินิบัสนะครับผมเป็นครั้งแรกที่การนั่งรถมินิบัสครับผม ดูบรรยากาศไปเรื่อยๆนะครับพี่น้องครับ เก็บบรรยากาศให้ดูเรื่อยๆตามทางนะครับ เดินทางกันนะ ออกจากโคราชแล้วนะครับ สองฝั่งทาง จะม่วนไปอีกแบบพี่น้อง แต่ว่าแออัดนิดนึง น้องแคมหล่ำในกลางเลยพี่น้องนอน เขาไม่หวังนั่งไหล หายครับข้างหน้า โอ้สุดยอด สนุกไปอีกแบบนะครับ ตอนกลับก็คงกลับรถน้องๆนะครับ เดินทางปลอดภัยทุกคนนะครับ แม่ต่อยก็น้องแนนนั่งนะครับ เพื่อนโชเฟอร์นะครับผม จอดพักรถอีกแล้วพี่น้องกินข้าวนะครับผมจอดกินข้าวอีกแล้วนะครับผมตอนนี้ลงรถหมดทุกคนเลย แยกย้ายกันไปกินข้าวกินน้ำนะครับผมพี่น้อง เวลาอยู่ประมาณ อยู่บ่าย 2แล้วครับ ศูนย์อาหารนะครับผมเป็นศูนย์อาหาร เดี๋ยวลงมากินข้าวกันนะครับผมมีอะไรกินมั่ง ลงมาสู่คนเลยครับผมได้เวลากินข้าวกินน้ำเพิ่นนะครับ สั่งก่อนนะครับผม หาอะไรกินก่อน มีข้าวแกงมีต้มเลือดหมู มีข้าวขาหมูข้าวมันไก่ส้มตำปูปลาร้านะครับ มีครบนะครับ เดี๋ยวเบิ่งกันมาจะกินยังพี่น้อง เขาอยู่มากินพี่เบิดแล้วพี่น้องมันเป็นศูนย์อาหารนะครับผมศูนย์อาหารอยู่ปั๊มนะครับผม อีกน่าจะประมาณ100 กว่าโลถึงนะครับผม ดูก่อนนะครับ หาเรากินกันพี่น้อง ขาหมูแล้วกันนะครับผม ไม่มีตามสั่งนะครับ
มันจะเคยใส่เสื้อแขนยาว
กินอะไรกันครับ
กินอาหารตามสั่งเอ้ยข้าวราดแกง
ขาวมาค่ะ
ข้าวราดแกงนะครับ
สิว่าอาหารตามสั่งบ่แม่นลืมสั่งแต่อาหารตามสั่งล่ะ
อะไรหนังกิน
ขาหมู กินขาหมูนะครับ หม้อตำส้มเตะ
อาหารตามสั่ง
ตั้งตำส้มป่ะนะ
บอค่ะ
เส้นน้ำส้ม
ตำส้ม
อ๋อ
ตำส้มส้มตำนะครับจอดพักกินข้าวนะครับพี่น้อง เอาปะ
ตำ
ผมที่ตำเล้าตำยังอีกตัว นั่ง กินข้าวกันนะครับ นี่ครับขาหมู ส่วนท้ายคลิปนี้ครับผมคลิปการเดินทาง มินิบัสครั้งแรกของทินกร ชาแนลนะครับผม ขอบคุณทุก Subscribe ทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ครับผมแยกย้ายกันไปกินข้าวทั่วที่ทั่วแดนนะครับผมเจอกันคลิปหน้าคลิปนี้เอาไว้สักนี้ สวัสดีครับ